สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนาย MaNoTe เกมเมอร์นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม จี ที เอ อีกแล้วนะครับตามที่สัญญาไว้ว่าวันนี้จะมา แจกสคริปต์ Durability นะครับก็คือในเว็บนี้นะฮะฟอรัมของ ซี เอฟ เอ็กซ์ นะครับก็คือฟอรัมที่ไว้แจกสคริปต์ของ fivem นะฮะ ก็มีคนเขียนสคริปต์ดีๆสคริปต์ฟรีๆมาแจกอยู่เพียบเลยนะผมก็ไปเจอสคริปต์ตัวนี้นะฮะ อี เอส เอ็กซ์ Durability นะครับเราลองไปดูซิว่ามันใช้งานยังไงแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะฮะ ขอปิดเสียงนะ อ่ะนี่คือเขาโชว์ให้ดูนะครับ อ่ะ give item ของเขามา กอไปเลยได้ไหม อ่านี่ครับเขาเซตเป็นไม้นะครับเขาจะใช้ ใช้ไม้ให้ดูนะครับพอใช้เสร็จปุ๊บอ่าครบ ครบยัง ครบยังยังไม่ครบเอาอีก อ่าพอครบจำนวนครั้งที่เขาตั้งไว้นะครับ set max durability ไว้นะครับไอเทมนั้นก็จะแตกนะครับซึ่งเขาทำไว้แค่นี้ จบคลิปละเขาทำไว้แค่นี้เว้ยซึ่งผมก็ลองโหลดมาใช้ผลปรากฏว่าค่า max durability ที่เขาแจกมาเนี่ย แม่งเซตกับทุกไอเทมเลย ทุกไอเทมที่มีในเกมนี้เลยไอเทมที่แม่งกดใช้ได้ห้ากดที่แม่งที่แม่งสามารถกดใช้ได้อะมันจะกดใช้ได้แค่ห้าครั้งตาม max durability ที่ตั้งไว้เว้ย คราวนี้เนี่ย ผมก็เลยเฮ้ยมันต้องมีวิธีการที่แบบสามารถเพิ่มเพิ่มแบบแยกจำนวนไอเทมได้ดิว่าไอเทมชิ้นเนี่ยใช้ห้าครั้งไอเทมชิ้นนี้ใช้สี่ครั้งไอเทมชิ้นนี้ใช้เจ็ดครั้งสิบครั้งว่าไปนะครับ ผมก็เลยหาวิธีแก้เว้ยผมก็เลยไปเม้นถามเขานะครับก็มีคนพูดมากมายนะครับมีคนบอกว่าเอ้ยทำให้มันใช้ได้หลายๆอันหน่อยเถอะนะฮะผมก็เลยไปเม้นไว้อันนึงนะครับนี่นะครับ can add <laughs> can add durability from else item ก็คือทำให้สามารถไอเทมอื่นๆเนี่ยให้มันมี max durability เพิ่มขึ้นได้ไหมนะครับแล้วผมก็เออทำได้เว้ยแต่ปรากฏว่าเลื่อนลงมาดูครับเมื่อสิบสองวันก่อน น่าจะเป็นเจ้าของบอกวะดูดิไม่ใช่เจ้าของนะเป็นคนอื่นนะครับ มาเขียนสคริปต์มาสอนเขียนสคริปต์เพิ่มให้นะครับก็คือเนี่ยซึ่งวิธีมันก็คล้ายๆผมนะคล้ายๆของผมเลย นะครับ แต่ว่าก็แต่ว่าก็เอ่อไปดูดีกว่าว่าผมทำยังไงนะ แม่งเพิ่งรู้ว่ามีคนมาเฉลยแล้วโอเคนะครับ วิธีการของผมที่ผมทำนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมก่อนไหมเข้าไปดูในเกมก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะโอเคครับมาถึงแล้วนี่ก็คือที่ทำอาชีพเก็บผึ้งของเรานะครับตอนนี้ไม่มีอุปกรณ์ต้องถืออุปกรณ์ก่อนจึงทำงานได้นะฮะ ก็คือเป็นสคริปต์การทำงาน สี่จุดศูนย์ แบบปกตินั่นแหละเนาะ โอเคมีดกรีดรังผึ้งนะฮะผมเซตค่า Max Durability ไว้ที่ห้านะครับ พอใช้เสร็จปุ๊บมันก็จะถือมีดไว้ในมือนะครับแล้วก็โอเคกด E ทำงาน อันนี้ลองเทสทำงานให้ดูนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้นะฮะ พอเก็บมาเสร็จปุ๊บก็วิ่งไปจุดเก็บ ปุ๊บ อ่ะ ผึ้งของคุณเต็ม โอเค เก็บไม่ได้ไม่เป็นไร โอเค เท่ากับว่าเมื่อกี้เราใช้มีดไปแล้วหนึ่งครั้งใช่ไหมครับ เราจะลอง เราจะมาลองใช้ให้ครบห้าครั้งนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แล้วผมตั้ง Max Durability ไว้ที่ห้านะ ครั้งที่สองก็คือการเก็บมีดนะครับ ครั้งที่สามก็คือควักมีดออกมาใช้งานนะฮะ ครั้งที่สี่นะครับ อันนี้ครั้งที่ห้าที่เราตั้งไว้นะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ พอใช้ปุ๊บ อ่ะ ครั้งที่ห้ามีดยังติดมือ แต่ว่าไอเทมยังไม่หายนะ มีดยังอยู่นะครับ เรากดใช้ครั้งที่หกนะครับ ปั๊บ เรียบร้อยแล้วครับ เห็นด้านขวามือที่ขึ้นไหม มีดกรีดผึ้งลบหนึ่งครับ คือตอนนี้มีดกรีดผึ้งหายไปเรียบร้อยแล้ว หมายความว่าถ้าเกิดผมตั้ง Max Durability ไว้ที่ห้าครั้ง พอกดใช้ครั้งที่หกมันจะหาย แล้วก็คำนวณเอานะครับว่าเราจะประยุกต์ใช้กับ อ่า อุปกรณ์อะไรแบบไหนนะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมเอามาใช้ในเซิร์ฟนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของของกินนะครับ ก็คือน้ำแล้วก็อาหารบางประเภทนะครับ ที่สามารถกินได้หลายครั้ง อย่างเช่นขนมถุงนะครับ เออ ขนมถุงน้ำขวดอย่างเงี้ย ก็จะปกติก็ อ่า ไปตั้งค่าตรง Basic Need เนาะ พอกินเสร็จปุ๊บ ก็จะ remove item ไปเลยใช่ไหม ผมก็ตั้งไว้ว่ากินเสร็จปุ๊บ ไม่ต้อง remove item ลบโค้ด remove item ออก แล้วก็มาตั้งใน Max Durability แทนนะครับ กลายเป็นว่าน้ำหนึ่งขวดกินได้สามครั้งถึงจะหายไปอย่างเงี้ยนะครับ เออ แล้วก็พวกไอเทมทำงานต่างๆนะครับ อาวุธปืน ชุดเกราะอย่างเงี้ยนะครับ ชุดเกราะนะครับ ก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วแต่จะไป แล้วแต่จะไปประยุกต์ใช้นะครับ ก็คือพอครบจำนวนครั้งแล้วเนี่ย อุปกรณ์นั้นก็จะแตกไป หรือว่า อีกแนวนึงก็คือเอาผมเล่าเลยแล้วกันนะ ผมเอามาใช้ในเซิร์ฟเนาะ ก็คือ อ่า การ craft ในเซิร์ฟผมเนี่ยจะเป็นแบบเก้าช่องเหมือนกับ Minecraft นะครับ ก็คือผมก็เลยคิดว่าจะทำเป็นอุปกรณ์ไล่ระดับนะครับ อย่างเช่น pickaxe หิน pickaxe เหล็ก pickaxe ทอง pickaxe เพชรนะครับ เวลาเอาไปเอาไปขุดเหมืองอย่างเงี้ยเนาะ ก็เราก็ตั้งค่า durability เอาไว้กับไอเทมแต่ละชนิดนะครับ ว่าไอเทม อ่า pickaxe หินเนี่ยใช้ ยี่สิบ ครั้งแตก ไอ อ่า pickaxe เพชร อ่า ขุด ร้อย ครั้งแตกอะไรเงี้ยนะครับ ก็มันเป็นการเพิ่มมูลค่าแล้วก็ทำให้ อ่า ไอเทมแต่ละแต่ละชิ้นเนี่ยมีคุณค่ามีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ เออ นั่นแหละ ตามนั้นแหละ ไปประยุกต์ใช้กันเองนะครับ อันนี้ผมเล่าคร่าวๆที่ผมเอามาเล่าเพราะว่ายังไงเซิร์ฟมันก็ไม่ได้ทำละ ใครจะเอาแนวคิดนี้ไปใช้ก็เอาไปใช้เลยนะฮะ โอเค ถ้างั้นมาลองมาดูวิธีการติดตั้งกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปเลย อ่ะ ในส่วนของการติดตั้งนะครับ ก็อยู่ที่เว็บนี้เลยนะครับ ก็ผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่าง description นะครับ ผมจะไม่ อ่า ทิ้งไฟล์แบบที่แก้ไขแล้วนะ ก็ไปโหลดแล้วก็แก้ไขกันเองนะครับ ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ กดดาวน์โหลดมาเลยปรึ๊บ อ่า มันก็จะเข้ามาสู่ GitHub นะครับ ก็ ดาวน์โหลด zip อ่า พอเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ไฟล์มานะฮะ แล้วก็ทำการแตกไฟล์ แตกไฟล์ซะ โอเค หลังจากแตกไฟล์แล้วเราก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ esx durability นะครับ แล้วเข้ามาข้างในเนาะก็จะเจออันนี้นะครับ เราก็ทำการ copy esx esx durability เนี่ย เอาเข้าไปไว้ใน โฟลเดอร์ resource ในเซิร์ฟเวอร์เรานะฮะ อันนี้ผมก๊อปมาแล้วเนาะ ผมก๊อปมาไว้ที่ สคริปต์นี้นะครับ durability อันนี้เนาะ นะครับ ก็ก๊อปเข้าไปนะ ไฟล์ภายในก็จะประกอบด้วยไฟล์ เอส คิว แอล นะครับ แล้วก็ไฟล์ config แล้วก็ไฟล์ server นะครับ ซึ่งเดิมๆเนี่ย เดิมๆ config ของเขาเนี่ย ผมจะเข้าให้ดูเนาะ อ่า config ของเขาก็จะมี อ่า config นะครับ ก็จะมี debug นะครับ อันนี้คืออะไรไม่รู้ผมไม่เคยใช้เนาะ แล้วก็ config notify นะครับ แล้วก็เป็น max durability คือเขาเซตไว้ สี่ หมายความว่าไอเทมทุกชนิดที่ ไอเทมทุกชนิดในเกมเนี่ยที่มันกดใช้ได้ มันจะมี มันจะมีค่า max durability เป็น สี่ เว้ย ซึ่งที่ผมแก้ไขนะครับ ที่ผมแก้ไข ผมแก้ไขเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ ผมจะเอา เอาของผมให้ดูก่อนนะ แล้วค่อยไปดูใน ในเว็บไซต์ที่มีคน อ่า สอนแก้นะครับ ผมแก้ไขเป็น อ่า อันนี้เราไม่ต้องใช้นะครับ จริงๆเราลบทิ้งไปเลยก็ได้เนาะ อ่า ผมแก้ไข วิธีแก้ไขของผมเนี่ยก็คล้ายๆกับที่เขาบอกไว้ในเว็บนะครับ เรียกว่าเหมือนกันเลยแหละนะครับ แค่เขียนไม่เหมือนกันเฉยๆเนาะ หลักการง่ายๆผมจะ ผมจะ อ่า เล่าให้ฟังนะครับ ก็คือสคริปต์เดิมเนี่ยนะฮะ เราลองเข้าไปดูในไฟล์เซิร์ฟเวอร์ของสคริปต์เดิมนะฮะ สคริปต์เดิม หลักการทำงานของสคริปต์นี้นะครับ ก็คือง่ายๆเลยนะ ถ้าเกิดว่า อ่า เรา เราลง เอส คิว แอล เรียบร้อยแล้วนะ ลง เอส คิว แอล เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว มันจะเกิด อ่า เป็น เป็น table นี้ขึ้นมานะครับ user inventory นะครับ แล้วก็ใน user inventory เนี่ย มันจะมี อ่า identify ก็คือ อ่า Steam ไอ ดี ของเรานะครับ ชื่อไอเทมนะฮะ เขาก็คือ อ่า จำนวนที่มีอยู่ในตัวนะครับ durability ก็คือ อ่า ค่าความคงทนนะฮะ มันจะเกิด สี่ คอลัมน์นี้ขึ้นมา หลักการก็คือ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามันเช็คไปที่ อ่า เช็ค durability เนี่ยนะครับ ไปที่ user inventory นะครับ โดยตัวแปรมี สอง อันก็คือ identify กับ item แล้วเนี่ย พอเช็คเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดค่า durability มากกว่า หนึ่ง มันก็จะทำการเอา durability แล้วมาลบ หนึ่ง ก็เท่ากับว่า ก็คือเราใช้ไป หนึ่ง ครั้งนั่นแหละ ถูกไหม เราใช้ไป หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าค่าถ้ามากกว่า หนึ่ง นี่ก็คือแบบมากกว่าไปเลยนะ นับมากกว่าไปเลย มันจะมีแค่มากกว่า หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ นะฮะ ถ้าค่า durability เท่ากับ หนึ่ง นะครับ ค่า durability เท่ากับ หนึ่ง มันก็จะแจ้งว่าทำการ remove นะครับ แล้วก็ object is broken ก็คือมันจะสั่งให้ เนี่ยครับ มันจะสั่งให้ remove inventory item นะครับ ถ้าเกิดค่า durability เท่ากับ หนึ่ง พอกดใช้ หนึ่ง ครั้ง เท่ากับว่า durability เท่ากับ ศูนย์ ก็คือลบไอเทมทิ้งนะครับ ลบไอเทมทิ้ง มันจะดูอะไรบ้างนะครับ ก็คือมันจะดูค่าดูค่า identify นะครับ ดู item นะครับ ดู durability แล้วก็ดูเขานะครับ เขาก็คือช่องนี้นะครับ ก็คือนับว่ามีไอเทมกี่ชิ้นในตัวนั่นแหละเนาะ นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า durability เท่ากับ ศูนย์ คือยังไง คือว่ามันมีเขาเนี่ย สมมุติว่าเราถือเราถือปืนอยู่ ห้า กระบอกนะเราถือปืนอยู่ ห้า กระบอก เรายิงแตกไป หนึ่ง เสร็จปุ๊บ ค่า durability เนี่ยมันเท่ากับ ศูนย์ แล้ว แต่เขามันไม่ได้เท่ากับ ศูนย์ ถูกไหม เมื่อ durability เท่ากับ ศูนย์ เสร็จปุ๊บ มันจะเช็คว่าไอเทมที่เหลือ ไอเทมที่มันยังเหลือในตัวเนี่ยเขามันมันมันไม่ได้เท่ากับ ศูนย์ เนี่ย ไอเทมที่เหลือในตัวเนี่ย มันจะมีค่า durability เท่าไหร่ มันจะเช็คจากอ่า identify นะครับ คือตัวละครนะครับ item item name นะครับ แล้วก็ durability สคริปต์เดิมนะครับ มันให้ไปเช็คที่ config max durability ซึ่ง config max durability มันก็อยู่ในอ่า folder config นี้ครับ เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งสคริปต์เดิมเนี่ยเซตเอาไว้ สี่ นะครับ ก็คือไอเทมทุกชนิดในเกมที่สามารถกดใช้ได้จะมีค่า max durability เท่ากับ สี่ นะครับ นี่คือสคริปต์เดิม แล้วคราวนี้หลังจากแก้ไขแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากแก้ไขแล้วเนี่ย ผมได้ทำการเพิ่มตรงนี้ไปนะฮะ ก็คืออ่าผมเพิ่มฟังก์ชันตรงนี้ ก็คือผมลอกตรงนี้มานี่แหละ ผมลอกอ่า durability มานะครับ ลอกมาทั้งดุ้นเลยก๊อปมาเลย เสร็จปุ๊บ ผมก็เปลี่ยนจาก durability เป็น max durability เสร็จปุ๊บ แล้วผมให้มันให้มันมา select max durability เนี่ย จากคอลัมน์ item นะครับ จากคอลัมน์ item ก็คือคอลัมน์นี้ จากคอลัมน์นี้นะครับ ก็คือ item เนี่ย เราสามารถนอกจากจะ set limit แล้ว set rare set can remove แล้ว เราสามารถ set max durability ที่ไอเทมนี้ได้ด้วยนะครับ โดยให้ไปดูที่ name นะครับ name เท่ากับ at name name ก็คือตรงนี้นะครับ ชื่อไอเทมเนี่ยนะครับ ดูที่ชื่อไอเทมในโฟลเดอร์ item มี s นะฮะนะครับ คือมันแล้วแต่คนนะ บางเซิร์ฟไอเทมก็ไม่มี s นะครับ แล้วแล้วแต่ลองไปดูลองไปดูเองนะ ถ้าเกิดเอาไปใช้ไม่ได้ก็ลองปรับแต่งเอาเองนะครับ เออ ก็คือผมประกาศฟังก์ชันตรงนี้ขึ้นมานะครับ โดยลอกมาตรงนี้เนาะ เสร็จปุ๊บ แล้วผมก็เปลี่ยนตรงอื่นนะผมไม่แก้เลย ผมเอาเอามาเดิมๆของเขาเลย ผมแก้แค่ตรงนี้ครับ จากเดิมเนี่ยที่มันไปดูค่า durability จาก config max durability ตรงนี้ใช่ไหมจาก config max durability ในไฟล์ config คราวนี้เราไม่เอาละ เราให้มันไปอ่านค่าจาก max durability ที่เราประกาศไว้ข้างบน ซึ่ง max durability ที่เราประกาศไว้ข้างบน ก็ดูจากตรงนี้ ดูจาก max durability ใน item column name เข้าใจปะใน table name เข้าใจปะเออ หลักการมันคืออย่างนี้เว้ย ก็แค่นี้แหละนะครับ ซึ่งวิธีการของผมกับวิธีการที่ท่านอะไรเนี่ยสมูจูศูนย์หนึ่งสาม <laughs> ได้เอามาลงเนี่ยก็ก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่าง description นะครับ ก็เข้าไปดูได้เลยเนาะ ขั้นแรกก็คือ create column name max durability in table item นะฮะ ก็คือวิธี create ก็ง่ายๆนะครับ เข้ามาที่ที่ item ใช่ไหม กดไปที่ table นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ add column แล้วก็ตั้งตั้งชื่อ max durability ไป แต่ผมตั้งแล้วผมก็จะ <coughs> ผมสร้างแล้วผมก็จะไม่สร้างซ้ำนะ เดี๋ยวขอตอบ null ไปก่อน ผมสร้างแล้วผมก็จะไม่สร้างซ้ำนะครับ เรามาดูในเว็บต่อครับ เขาให้ int เป็น สิบเอ็ด นะครับ not null แล้วก็ default เป็น ห้า นะครับ int ตั้งเป็น int นะครับ ตั้งเป็น สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็อ่า allow null มันจะติ๊กถูก เดิมๆเนี่ยมันมันจะติ๊กถูกไว้ แล้วก็เอาติ๊กถูกออกให้เป็น not null นะครับ แล้วก็ตั้งค่าอ่า default เนี่ย ตรงเนี้ยผมจะตั้งเป็นลบหนึ่งเพื่อให้ไอเทมทุกชนิดในเกมเนี่ยที่มันสามารถกดใช้ได้เนี่ยมีค่า max durability เป็นอ่า infinity นะครับ ก็คือลบหนึ่งเนาะ แล้วแต่จะตั้งนะครับ เรามาดูต่อว่าทำยังไง เขาให้เข้าไปในไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ change this นะครับ ก็คือตรงเมื่อกี้นั่นแหละ ตรงเนี้ยนะครับ เขาให้เข้าไปหาตรงนี้ <coughs> นะครับ เข้าไปหาตรงนี้เหมือนกับเป๊ะนะครับ ให้แก้จากข้างบนไปข้างล่าง โดยเขาประกาศ local max durability ข้างบนนี้นะครับ ซึ่งมันก็เหมือนวิธีผมนั่นแหละ เขาประกาศไว้ข้างล่างแต่ผมไปประกาศไว้ข้างบนไง ให้มันดูสวยงามไง เนี่ย ให้มันอยู่ local ให้มันอยู่ อ่า ใกล้ๆกันนะ จะได้สวยๆเนาะ ข้างล่างก็เหมือนกันนะครับ ข้างล่างก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็เปลี่ยนข้างล่าง แต่ว่ามันจะต่างตรง มันจะต่างกันตรงที่ว่าเขาใช้ อ่า มันจะไม่ตรงกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เออ ใช่เขาใช้ตัวเล็กตัวใหญ่ต่างกันนะครับ ของผมเนี่ย max durability ผมใช้ตัวเล็กหมดเลย เห็นไหม max durability ผมใช้ตัวเล็กหมดเลย ตัวนี้ก็ตัวเล็ก อ่า ผมไม่แน่ใจว่าถ้าใช้วิธีเขามันจะติดหรือเปล่านะ ก็ลองดูนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นตัวเล็กแทนนะ นะ ตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ย ตรง ตรงเนี้ย ตรง local เนี่ย M มันตัวใหญ่ D มันตัวใหญ่นะครับ ลองเปลี่ยนเป็นตัวเล็กหมด เพราะว่าตอนที่ select max durability from column อ่ะเขาก็เขาก็เป็นตัวเล็กนะ ก็ลองดูนะครับ ตรงนี้เขาก็เป็นตัวใหญ่ตัวใหญ่แฮะ ไม่แน่ใจว่าถ้าทำตามเขาหมดจะใช้ได้หรือเปล่านะ ก็ลองดูนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ได้ก็ลองเปลี่ยนเป็นตัวเล็กนะ ของผมใช้ตัวเล็กแล้วมันใช้ได้นะฮะ โอเค ผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเราต้องทำการเชื่อมกับกระเป๋าที่เราใช้ด้วยนะครับ ก็คือมันมี how to install อยู่ข้างบนนะ ผมลืม ลืมพูด ลืมพูดถึงนะฮะ ก็คือ อ่า หลังจากที่เราเอาสคริปต์ลงใน ใน ใน ในโฟลเดอร์ resource ของเราแล้วเนี่ย ให้เราเปิด E S X Inventory Hub ขึ้นมานะฮะ อ่า inventory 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 hub นะครับ เอาทำตามไปนะ เปิด inventory hub ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปใน อ่า client นะครับ client นะฮะ ส่วนใหญ่มันก็อยู่ใน client แล้วก็ main นี่แหละนะครับ แต่แล้วแต่กระเป๋านะ แล้วแต่ยี่ห้อของกระเป๋านะครับ ของผมใช้กระเป๋ายี่ห้อมีต้านะฮะ มีต้า <laughs> นะครับ เขาบอกให้ลงมาประมาณ เอ่อ บรรทัดที่ สองร้อยห้า ซึ่งมันจะไม่เหมือนกันเว้ย เห็นไหม สองร้อยห้า ของเราไม่มีแบบที่เขาบอกเว้ย แล้วเขาบอกว่าให้หานี่นะฮะ ทัก เอ่อ ticket server event นะครับ ไม่ใช่ดิ ให้หานี่ Ticket Server Event อี เอส เอ็กซ์ Use Item นะฮะ เราก็ก๊อปอันเนี้ย ก๊อปอันเนี้ยไปนะฮะ ก๊อปนี้ไปแล้วก็ Ctrl F นะครับ แล้วก็วางลงไป ปรากฏหาไม่เจอครับ ไม่เจอแม่งมั่วหรือเปล่า เขาไม่ได้มั่วนะครับ เพราะว่าไอ้เครื่องหมายฟันหนูเนี่ยนะ ไอ้เครื่องหมายฟันหนูที่เขาพิมพ์ในในหน้าเว็บไซต์กับในที่มันเป็นโค้ดอ่ะ มันเขียนไม่เหมือนกันเว้ย เราก็แค่แก้ครับ แก้แล้วก็พิมพ์ฟันหนูอันใหม่นะครับ ฟันหนูหน้าหลังตรง อี เอส เอ็กซ์ use item เนี่ยนะฮะ เนี่ยเรียบร้อยนะครับ พิมพ์ปุ๊บเจอเลยนะครับ มันจะมีอยู่สามอัน เอาเอาอันที่ใช้นะครับ คือตรงนี้นะครับ เดิมมันจะไม่มีบรรทัดนี้นะครับ มันจะไม่มีบรรทัดนี้ ให้เราเอาเนี่ยก๊อปตรงเนี้ยนะครับ ก๊อปตรงเนี้ยนะครับ copy นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้มันเหมือนเดิมก่อน เดิมมันจะเป็นงี้ เดิมมันจะเป็นงี้นะครับ ให้เราทำการเคาะ enter ข้างหลังลงมาปึ๊กหนึ่งแล้วก็วางลงไปนะครับ เสร็จปุ๊บมันจะยังใช้ไม่ได้เว้ย เพราะว่าปัญหาเดียวกัน ฟันหนูที่เขาพิมพ์ในเว็บกับฟันหนูที่ที่ต้องใช้มันคนละแบบกันนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนซะนะฮะ เรียบร้อย แค่นี้ครับ กด save กด save เสร็จแล้ว แค่นี้แหละ <laughs> นะครับ ที่ลืม โอเค ก็มีเท่านี้แหละ มีเท่านี้แหละนะครับ ก็เอาสคริปต์ฟรีๆมาดัดแปลง แล้วก็เอามาสอนเอามาใช้นะครับ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเอาสคริปต์นี้ไปใช้นะครับ แล้วก็พัฒนาเซิร์ฟเวอร์ fivem ของประเทศไทยให้มันดูแบบ ให้มันดูหลากหลายมีอะไรมากขึ้นนะครับ นะครับ ก็จะเอาแนวคิดผมไปใช้ก็ได้ ผมก็ไม่ได้ห่วงนะฮะ ไอ้ที่ว่ามี pickaxe เหล็ก pickaxe ทอง pickaxe เพชรนะครับ ก็คือไอเทมแต่ละอย่างเนี่ย มีค่าความทนต่าง ความคงทนต่างกันนะฮะ เออ จะไปดัดแปลงกับมีดกับปืนอะไรก็ได้ <coughs> เอาให้มันเท่ๆ เอาให้มันสนุกนะ ให้มันแบบมีมิติในการเล่นมากเพิ่มขึ้นนะฮะ โอเค ก็หวังว่า Developer ทุกคนนะครับ จะเอา อ่า คลิปนี้ เอาความรู้นี้ไปใช้ อ่า อย่างสนุกสนานนะ <laughs> โอเค วันนี้ก็ผมก็คงต้องลากันไปก่อนนะ ถ้าเกิดมีสคริปต์ดีๆ มีอะไรเจ๋งๆ ผมก็จะมานำเสนอกันให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้งนะฮะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะฮะ อย่าลืมนะครับ เล่นเกมให้สนุกมีความสุขอยู่กับเกมที่เราเล่น แล้วก็ถ้าเกิดเกมที่เราเล่นมันสนุกเนี่ย อย่าลืมชวนเพื่อนมาเล่นกับเราเยอะๆ เขาจะได้มีความสุขเหมือนกับเรานะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะ ไว้พบกัน part หน้าคลิปหน้าเกมหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย